โจทย์บอกว่ามีปืนกระบอกหนึ่ง มีมือมีมวล ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม ใส่ลูกกระสุน มวล ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กิโลกรัม ถ้าลูกกระสุนยิงออกไปด้วยความเร็ว เจ็ดร้อย เมตรต่อวินาที ให้หาความเร็วของปืนที่ถอยกลับ นะครับ อ่าหมายความว่ายังไง เอาข้อมูลจากโจทย์ก่อน ข้อมูลจากโจทย์ก็คือ ถ้าตามภาพ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ก็คือมวลของปืนนะ ทำไมผมลบไม่ได้ เอ็ม สอง ก็คือ มวลของลูกกระสุน แล้วก็ วี สอง ก็คือความเร็วของลูกกระสุน เรารู้ว่า ความเร็วมันต้องถอยหลังจริงหรือเปล่า ขั้นแรก ข้อนี้นะครับ ก็คือเราใช้ สิ่งเรียกว่าหลักอนุรักษ์โมเมนตัม นะครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย ลูกกระสุนอยู่ในปืน ถูกไหม เริ่มต้นเนี่ย ดังนั้นมวลทั้งหมดมีค่าอะไร มวลก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อยู่ด้วยกัน ถูกไหม ความเร็วมีค่าอะไร ปืนอยู่นิ่งๆ ถูกไหม ความเร็วเริ่มต้น ก็เป็นศูนย์ อันนี้คือมวลเริ่มต้น ก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ถูกไหม ดังนั้น โมเมนตัมเริ่มต้น ก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ วี ไอ ก็จะได้ศูนย์ แค่นั้นเอง เนี่ย ข้อนี้เราใช้สิ่งเรียกว่า หลักอนุรักษ์โมเมนตัม นั้นถ้าเราเขียนเป็นสมการเราก็จะได้ว่าผลรวม ของโมเมนตัมก่อนชนในระบบ เท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชนในระบบ ซึ่งโมเมนตัมก่อนชนของเราก็คือประกอบด้วยมวล เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ไอ บวก เอ็ม สอง วี สอง I นะครับ โมเมนตัมหลังชนเราก็จะมี เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง F บวก เอ็ม สอง วี สอง F นะแต่เรารู้แล้วว่าอะไรครับ โมเมนตัมก่อนชนเนี่ย เอ็ม หนึ่ง บวก วี หนึ่ง วี หนึ่ง กับ วี สอง I ตอนแรกมันเริ่มต้นมันหยุดนิ่งหมดเลยดังนั้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นศูนย์ส่วนฝั่งขวามีอะไรบ้างครับ เราก็มีมวล เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง F ซึ่งเรายังไม่รู้นะ บวก เอ็ม สอง วี สอง F นะจากตรงนี้คุณจะจัดรูปสมการใหม่คุณได้ วี หนึ่ง F เท่ากับอะไรครับ ลบ เอ็ม สอง วี สอง F ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง ซึ่งแทนค่าเข้าไป เอ็ม หนึ่ง เท่าไหร่ เอ็ม หนึ่ง ก็มวลของลูกมวลของปืนก็คือ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม วี สอง ก็คือความเร็วของลูกปืนคือ เจ็ดร้อย เมตรต่อวินาทีเอ้ยโทษที ข้างบน เอ็ม สอง เนาะ เอ็ม สอง วี สอง มวลของลูกปืนคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก กิโลกรัมนะข้างล่างคือมวลของปืนคือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ กิโลกรัมนะครับอันนี้คุณกดเครื่องคิดเลขมาคุณจะได้ความเร็วของปืนที่สะท้อนกลับมามีค่าเท่ากับ สิบสี่ เมตร per sec ความเร็วก็คือติดลบนะนั่นก็คือมันสะท้อนมาด้านหลัง